คู่รักชาวอเมริกันสองคนนี้มีชื่อว่าไมค์และแอชลีย์ พวกเขาได้ออกเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วโลก จากนั้นก็ได้มาสำรวจเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งพวกเขาได้ยินชื่อเสียงของประเทศไทยว่า เป็นประเทศที่ปลอดภัย มีวัฒนธรรมที่สวยงาม ผู้คนเป็นมิตร อาหารอร่อย มันจึงทำให้พวกเขานั้นเลือกเดินทางมาสำรวจประเทศไทย แต่เมื่อมาถึงพวกเขาก็ได้เจอกับเรื่องราวต่างๆ มากมาย ที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน ไม่คิดเลยว่าเมืองไทยจะเป็นแบบนี้ จากนั้นพวกเขาก็ได้ทำคลิปวิดีโอเตือนชาวต่างชาติคนอื่นๆ ที่คิดจะมาเมืองไทย อย่ามาเมืองไทยหากไม่อยากเจอเรื่องราวแบบนี้ ซึ่งคู่รักชาวอเมริกันสองคนนี้ พวกเขาจะพูดถึงเมืองไทยว่ายังไงกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมาคู่รักชาวอเมริกันสองคนนี้ พวกเขาก็บอกว่าพวกเขาได้เดินทางมาในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ในตอนแรกพวกเขาก็คิดว่าสถานที่แห่งนี้มันเปรียบเสมือนบ้าน แต่มีบางสิ่งที่พวกเขาไม่รู้เกี่ยวกับประเทศไทย และเพิ่งจะมารู้หลังจากที่เดินทางมาถึงที่นี่ ดังนั้นพวกเขาจึงจะออกมาเตือนนักท่องเที่ยวทุกคนที่คิดจะเดินทางมาในประเทศไทย และหวังว่าคำเตือนเหล่านี้จะช่วยให้นักท่องเที่ยวหลีกเลี่ยงกับเหตุการณ์บางอย่างได้ ซึ่งมันเป็นความผิดพลาดของพวกเขาที่เจอในประเทศไทย ในระหว่างนี้แฟนหนุ่มก็ได้บอกว่า โดยพื้นฐานแล้วประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยว พวกเขาได้เดินทางมาที่นี่ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง และอยู่มาจนถึงปัจจุบัน อาหารที่นี่อร่อยมาก ผู้คนใจดีที่สุดในโลก และการคมนาคมก็ง่าย เดินทางสะดวกมาก จากนั้นพวกเขาก็บอกว่า สิ่งแรกที่พวกคุณจะต้องเจอเมื่อเดินทางมาในประเทศไทย และอาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือปัญหาของวีซ่า เมื่อคุณเดินทางมาถึงประเทศไทย คุณจะต้องรู้ถึงวิธีการทำงานของวีซ่า ปัญหาที่พวกเขาเจอในตอนแรก ที่เดินทางมาถึงประเทศไทยนั่นก็คือ พวกเขาได้วีซ่าที่สามารถเข้ามาในประเทศไทยได้ สี่สิบห้า วัน แต่อย่างไรก็ตาม นับตั้งแต่นั้นมาเจ้าหน้าที่ในประเทศไทย ก็ได้เปลี่ยนให้วีซ่าสามารถเข้ามาได้แค่ สามสิบ วันเท่านั้น และสามารถต่ออายุได้สูงสุด สอง ครั้ง ในราคาครั้งละ พันเก้าร้อย บาท ซึ่งข้อดีก็คือการต่อวีซ่านั้นง่ายมากๆ พวกเขาเพิ่งจะไปต่อวีซ่ามาที่เชียงใหม่ และใช้เวลาไม่นาน หากคุณเตรียมตัวให้พร้อม พวกเขาเนี่ยแนะนำว่า ถ้าคุณอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วอยากจะต่อวีซ่า ก็ให้เดินทางไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเซ็นทรัลเฟสติวัลมอลล์ที่นั่นเนี่ยมันสะดวกและรวดเร็วมากๆ ซึ่งในบางครั้งด่านตรวจคนเข้าเมืองอาจจะขอแบบฟอร์ม ที เอ็ม หก จากพวกคุณด้วย แต่พวกเขาโชคดีที่ไม่เคยถูกถามถึงแบบฟอร์มนี้เลย มันไม่เคยเป็นปัญหาสำหรับพวกเขา แต่ก็มีหลายคนที่เจอปัญหานี้ ซึ่งคุณควรที่จะเตรียมตัวให้พร้อม จากนั้นพวกเขาก็บอกว่า อย่างที่สองที่พวกคุณจะเจอเมื่อเดินทางมาถึงประเทศไทย นั่นก็คืออาหาร พวกเขาเนี่ยบอกว่าพวกเขาสองคนนั้นอยากรู้มาโดยตลอดว่าอาหารไทยนั้นมีรสชาติอร่อยมากแค่ไหน พวกเขาใช้เวลาคิดอยู่นานก่อนที่จะมาเที่ยวในประเทศไทย เพราะในตอนแรกพวกเขาไม่คิดว่าจะชอบอาหารไทย มันคงไม่อร่อย และไม่สะอาด ทั้งๆที่พวกเขานั้นไม่เคยกินมาก่อน มันเป็นความเชื่อแบบผิดๆ แต่เมื่อได้เปิดใจเข้าไปลองดู มันกลับตรงกันข้าม ต้องยอมรับเลยว่าพอมาถึงกรุงเทพ เขายอมอดอาหารเป็นอาทิตย์กว่าๆ แทบจะไม่กินอะไรเลย เพราะไม่เข้าใจภาษา ไม่รู้รสชาติ ไม่รู้กลิ่น และไม่รู้อะไรเลยสักอย่าง มันบ้ามากๆ เพราะเขาไม่ได้เตรียมตัวในเรื่องนี้ก่อนที่จะมาประเทศไทย ทุกอย่างมันเป็นสิ่งใหม่ๆสำหรับพวกเขา แต่หลังจากที่ได้ลองกินอาหารข้างทาง และอาหารท้องถิ่น มันทำให้พวกเขานั้นพบว่าจริงๆ แล้วอาหารไทยนั้นอร่อย มีชีวิตชีวา และน่าทึ่งสุดๆ ดังนั้นคุณจะต้องศึกษาให้ดี และอย่าอายที่จะเข้าหาผู้คน คนไทยเป็นมิตร ถึงแม้ว่าจะสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง และพูดคนละภาษาก็ตาม พวกเขาเต็มใจที่จะช่วยเหลือ พวกเขาพยายามฟังที่เราพูด คุณจะต้องลองดูแล้วจะไม่เสียใจ ในตอนนี้อาหารไทยเป็นสิ่งที่พวกเขาชอบที่สุดในโลกแล้ว ในระหว่างนี้คู่รักชาวอเมริกัน พวกเขาก็อยากจะพูดถึงอาหารข้างทางในประเทศไทยว่ามันเป็นยังไง โดยพวกเขาบอกว่าอาหารข้างทางในประเทศไทยนั้น มันมีความหลากหลายและอุดมสมบูรณ์มาก ถือเป็นส่วนหนึ่งที่ดีที่สุดในการเดินทางเลยก็ว่าได้ และคุณอย่าอายที่จะกินอาหารข้างทาง แม้กระทั่งพวกเขาเองที่ไม่เคยกินอาหารข้างทางมาก่อน ตอนแรกอายมากที่จะนั่งกินอาหารข้างทาง แต่เมื่อได้ลองเปิดใจกินแล้ว มันกลับไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด มันไม่น่าอายเลย แต่มันดีด้วยซ้ำ อาหารก็อร่อย มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมากมายนั่งกินอาหารข้างทาง มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยในประเทศไทย จากนั้นพวกเขาก็บอกว่า มีหลายคนได้ถามกับพวกเขาว่า อาหารข้างทางในประเทศไทย จะทำให้พวกเขาป่วยหรือเปล่า มันสะอาดมากแค่ไหน และต้องระวังอะไรบ้าง คุณมีเคล็ดลับอะไรสำหรับอาหารริมทางของประเทศไทย คู่รักสองคนนี้พวกเขาจึงตอบว่า คุณเนี่ยต้องไปลองกินอาหารในสถานที่ยอดนิยม หรือร้านที่พวกเขากำลังทำอาหารแบบสดใหม่อยู่ตรงหน้า อาหารข้างทางในประเทศไทยส่วนใหญ่ พวกเขาจะทำให้คุณเห็นตรงนั้นเลย ดังนั้นแล้วคุณจึงมั่นใจได้เลยว่า อาหารข้างทางนั้นสะอาดและปลอดภัย ในระหว่างนี้พวกเขาก็บอกว่าอีกสิ่งหนึ่งที่คุณไม่ควรจะลืมเมื่อเดินทางมาที่ประเทศไทยนั่นก็คือประกัน ประกันสำหรับการเดินทาง เป็นเคล็ดลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขาเลยสำหรับเรื่องนี้ เพราะพวกเขาเองก็มีประกันสุขภาพการเดินทางอยู่ ในกรณีที่คุณป่วยแบบฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่ประกันเนี่ยพวกเขาก็จะแนะนำและหาหมอที่พูดภาษาอังกฤษได้ในกรุงเทพ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมให้กับคุณ จากนั้นพวกเขาก็บอกว่า อย่างที่ สาม ที่พวกคุณจะต้องเจอเมื่อเดินทางมาเมืองไทยนั่นก็คือสภาพอากาศ ประเทศไทยนั้นมีเพียง สอง ฤดูเท่านั้น ก็คือฤดูฝนและฤดูแล้ง พวกเขาอยู่ที่นี่มาตลอดทั้งปี และได้สัมผัสกับทุกฤดูกาลที่เมืองไทยแล้ว พวกเขาแนะนำว่าหากคุณอยากจะมาเที่ยวประเทศไทย และต้องการมาในช่วง high season ซึ่งเป็นช่วงฤดูแล้ง ควรที่จะวางแผนก่อนมาที่นี่ ซึ่งจะต้องมาในช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนเมษายน นี่ก็คือแผนหากคุณอยากจะเดินทางมาเที่ยวแบบไม่เจอฝน แต่ในช่วงนี้ราคาสินค้าต่างๆ มันจะมีราคาที่แพงมาก ทั้งค่าโรงแรมและค่าใช้จ่ายอื่นๆ แต่หากคุณมาในช่วงฤดูฝน จะมีราคาที่คุ้มมากๆ สินค้าต่างๆ จะมีราคาที่ถูกกว่า มันเป็นช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคม แต่หากคุณมาในช่วงหน้าแล้ง ก็จะพบกับสภาพอากาศโดยที่ไม่มีฝน บรรยากาศในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ มันสวยงามมาก เขาจึงแนะนำให้มาในช่วงนี้ แต่จริงๆ แล้วหากจะมาเที่ยวในประเทศไทยช่วงหน้าฝนก็มาได้ เพราะก่อนหน้านี้ เธอก็คิดว่าหน้าฝนนั้นไม่ควรที่จะมาเที่ยวในประเทศไทย แต่เมื่อมาถึงมันไม่ใช่แบบนั้นเลย เพราะฝนที่ประเทศไทยตกแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมง และอีกสิ่งหนึ่งที่ควรจะรับรู้ นั่นก็คือเมื่อฝนตกที่ประเทศอื่นๆ อากาศจะเย็นขึ้นเล็กน้อย แต่ที่ประเทศไทยมันไม่ใช่ มันยังคงร้อนอยู่เหมือนเดิม นั่นก็เป็นเพราะว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต้องเผชิญกับคลื่นความร้อนอย่างสม่ำเสมอ จึงทำให้ทุกวันที่ประเทศไทยมันมีอากาศร้อน และถ้าหากคุณทนกับความร้อนไม่ไหว ก็ไม่ควรที่จะมาในช่วงสงกรานต์และควรเดินทางมาในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนมกราคมที่เป็นหน้าหนาว จากนั้นพวกเขาก็บอกว่าหากคุณอยากจะมาเที่ยวชายหาดที่มีแสงแดดสดใส และน้ำทะเลที่สวยงาม หรือมาเที่ยวในวันหยุดพักผ่อนพิเศษของคุณ คุณจะต้องมาในช่วงฤดูฝน แต่ถ้าหากคุณเป็นคนที่ชอบพักผ่อน และนั่งในร้านกาแฟแบบชิลๆ หรืออยู่ในบ้านก็เหมาะกับช่วงเวลานี้ และอีกสิ่งหนึ่งที่ควรจะพิจารณา และเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือ ต้องใช้เงินจำนวนเท่าไหร่ต่อวันในการมาประเทศไทย หากคุณเป็นนักท่องเที่ยวที่ต้องการกินอาหารราคาไม่แพง พักใน hotel ราคาถูกๆ และคุณไม่เที่ยวดื่มหรือปาร์ตี้มากจนเกินไป คุณก็สามารถเที่ยวในเมืองไทยได้ในราคา ยี่สิบห้า ดอลลาร์ต่อวัน แต่หากคุณเป็นคู่รักเหมือนกับพวกเขาสองคนนี้ และชอบห้องแบบส่วนตัวมากๆ หรือคุณอาจจะอยากออกไปข้างนอก และกินอาหารเย็นแบบตะวันตกทุกครั้ง ก็ต้องเพิ่มงบประมาณอีกสักหน่อย ซึ่งเขาบอกว่าพวกเขานั้นใช้เงินอยู่ประมาณวันละ หกสิบ ดอลลาร์ แต่หากวันไหนที่อยากจะกินอาหารหรูๆ หรือออกทัวร์ก็ต้องเพิ่มงบประมาณอีกสักหน่อย โดยจะอยู่ที่ ร้อย ดอลลาร์ต่อวัน จากนั้นพวกเขาก็บอกว่าอีกสิ่งหนึ่งที่พวกคุณจะต้องเจอเมื่อเดินทางมาที่ประเทศไทยนั่นก็คือ คุณจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมในการเข้าไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่แพงกว่าคนในท้องถิ่น นอกจากนี้ยังมีค่าธรรมเนียมในการกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ทั่วประเทศ ซึ่งมันแพงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารไหน ก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ร้อยยี่สิบ บาท หรือประมาณ หก ดอลลาร์ มันเป็นค่าธรรมเนียมตู้ เอ ที เอ็ม ที่สูงที่สุด เท่าที่พวกเขานั้นเคยเจอมาเลย แม้กระทั่งในลาสเวกัสที่อเมริกา ค่าธรรมเนียมก็ไม่สูงขนาดนี้ และค่าธรรมเนียมในประเทศไทยก็ยังคงสูงที่สุด เท่าที่พวกเขานั้นเคยเห็นมาในประเทศอื่นๆ ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่พวกเขาจะแนะนำ นั่นก็คือ หากคุณเดินเข้าไปในธนาคารพร้อมกับหนังสือเดินทาง และสมุดบัญชี คุณจะสามารถถอนเงินเท่าไหร่ก็ได้ แบบไม่จำกัดวงเงิน แถมยังไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วย ซึ่งมันเจ๋งมากๆ โดยทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่คู่รักชาวอเมริกันได้ออกมาพูดถึงเมืองไทยและบอกว่า หากใครก็ตามที่มาเที่ยวในเมืองไทย ก็จะต้องเจอสิ่งเหล่านี้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นหากคุณไม่อยากเจอแบบนี้ก็ควรที่จะพิจารณาที่จะเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของคู่รักชาวต่างชาติ ที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ ในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวของชาวต่างชาติคนไหน ที่เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย และพูดถึงเมืองไทยอีกนั้น ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป เอาละครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ